พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดมหาสารคามที่รักทุกท่าน ในรอบปีที่ผ่านมาศาลจังหวัดมหาสารคาม ในฐานะหน่วยงานของศาลยุติธรรม ซึ่งเป็นองค์กรที่ใช้อำนาจอธิปไตยทางฝ่ายตุลาการ ได้ทำหน้าที่ในการคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของประชาชน ผู้มีอรรถคดีเกิดขึ้นในเขตอำนาจ ตามรัฐธรรมนูญ ตามกฎหมาย และตามหลักนิติธรรม ดังที่เคยปฏิบัติมาโดยตลอด ส่งผลให้ในปี 2565 นับถึงวันที่ 29 ธันวาคม ศาลจังหวัดมหาสารคาม ซึ่งมีปริมาณคดีเข้าสู่การพิจารณารวม 19,465 คดี แบ่งเป็นคดีค้างจากปีก่อน 3,481 คดี และคดีรับใหม่ 15,984 คดี สามารถพิจารณาพิพากษาคดีเสร็จไปได้ 17,345 คดี คิดเป็นร้อยละ 89.09 ของคดีที่เข้าสู่การพิจารณาทั้งหมด และไม่มีคดีที่ค้างพิจารณาเกิน 2 ปีนับแต่วันรับฟ้อง ส่วนบรรดาคดีที่ค้างการพิจารณาอยู่ 2,120 คดีนั้น เป็นคดีที่เสร็จการพิจารณาแล้ว แต่ยังไม่ถึงวันนัดฟังคำพิพากษา 131 คดี เป็นคดีที่ยังไม่ถึงกำหนดนัดพิจารณานัดแรก 1,046 คดี คงมีคดีที่ค้างระหว่างการพิจารณาโดยแท้ 938 คดี ซึ่งศาลจังหวัดมหาสารคามจะได้เร่งรัด แต่ไม่รวบรัดการพิจารณาคดีดังกล่าวให้แก่คู่ความต่อไป ในช่วงต้นปีที่ผ่านมา การพิจารณาพิพากษาอรรถคดีของศาลจังหวัดมหาสารคาม ได้รับผลกระทบจากปัญหาการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อยู่บ้าง ส่วนในช่วงกลางปีในหลายพื้นที่ของจังหวัดก็ประสบกับปัญหาอุทกภัย ส่งผลต่อความเสียหายทางเศรษฐกิจ ผลิตผลทางการเกษตร และหนี้ครัวเรือน ศาลจังหวัดมหาสารคามจึงมิได้มุ่งเน้นไปที่สถิติหรือปริมาณคดีเสร็จ ยิ่งกว่าปัญหาและผลกระทบที่ประชาชนชาวจังหวัดมหาสารคามได้รับจากสถานการณ์ดังกล่าว ทั้งยังได้นำมาตรการต่างๆ เช่น การลดการเดินทางมาศาลโดยไม่จำเป็นของบุคคลทุกฝ่ายในคดี การลดค่าใช้จ่ายในการดำเนินคดี การจัดให้มีการไกล่เกลี่ยและประนีประนอมข้อพิพาททั้งก่อนและหลังมีการฟ้อง มาเป็นส่วนหนึ่งในการอำนวยความยุติธรรมให้แก่ประชาชน ซึ่งผลการดำเนินการดังกล่าวเป็นที่น่าพอใจในระดับหนึ่ง นับแต่ผมมารับหน้าที่ผู้รับผิดชอบราชการศาลเมื่อ 9 เดือนที่ผ่านมา พบว่าปัญหาใหญ่ที่ทำให้ศาลจังหวัดมหาสารคาม ไม่สามารถอำนวยความยุติธรรมให้แก่ประชาชน ผู้มีอรรถคดีได้อย่างเต็มที่ เนื่องจากศาลยังสร้างความรับรู้เกี่ยวกับสิทธิหน้าที่ และเสรีภาพให้แก่ประชาชนในเขตอำนาจได้ไม่เพียงพอ ประชาชนหลายคนยังเกรงกลัวต่อการมาศาลหรืออาจไม่ทราบช่องทางในการติดต่อขอรับข้อมูลข่าวสารทำให้เสียสิทธิต่างๆตามกฎหมายไป ดังนั้นนอกจากการพิจารณาพิพากษาอรรถคดีและการคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของประชาชนซึ่งเป็นหน้าที่หลักของศาลแล้วทิศทางในการทำงานในปี 2566 ของศาลจังหวัดมหาสารคามจะเป็นการทำงานในเชิงรุกเพื่อสร้างความรับรู้เกี่ยวกับสิทธิหน้าที่และเสรีภาพให้แก่ประชาชนในทุกพื้นที่ของเขตอำนาจ ทั้งด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่ทันสมัยตลอดจนเครือข่ายทางสังคมที่ศาลได้สร้างขึ้นใหม่เช่น ส่วนราชการต่างๆที่ใกล้ชิดกับประชาชนชุมชนวัดศาสนสถานและกลุ่มนักเรียนนักศึกษาที่ผ่านการอบรมความรู้จากศาลเพื่อไม่ให้ความยุติธรรมทิ้งผู้ที่เข้าถึงเทคโนโลยีไม่ได้ไว้เบื้องหลัง เหยื่ออาชญากรรมผู้เสียหายพยานในคดีผู้ต้องหาจำเลยตลอดจนคู่ความทุกฝ่ายของศาลจังหวัดมหาสารคามจะต้องได้รับการคุ้มครองสิทธิตามกฎหมายและมีโอกาสในการเข้าถึงความยุติธรรมโดยเสมอหน้ากันต่อแต่นี้จะต้องไม่มีผู้ที่ไม่มาศาลเพราะไม่รู้ถึงสิทธิต่างๆของตน แม้การดำเนินการดังกล่าวอาจทำให้การทำงานของศาลเพิ่มขั้นตอนมากขึ้น ใช้เวลาในการพิจารณาคดีนานขึ้นซึ่งอาจส่งผลต่อตัวเลขสถิติและปริมาณคดีเสร็จของศาลแต่คงเทียบไม่ได้กับสิทธิตามกฎหมายของประชาชนในเขตอำนาจที่จะได้รับเพิ่มขึ้นแม้โดยเนื้อหาของการเป็นคดีความกันจะทำให้ศาลจังหวัดมหาสารคามไม่อาจเป็นที่พึ่งแรกของประชาชนได้แต่ศาลจังหวัดมหาสารคามขอยืนยันว่าเมื่อประชาชนมาที่ศาลหรือเพียงติดต่อมาที่ศาลศาลจังหวัดมหาสารคามจะทำหน้าที่ของศาลให้ดีที่สุด ในโอกาสปีใหม่ 2566 นี้ ผมและข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรมในศาลจังหวัดมหาสารคามขอส่งกำลังใจและความปรารถนาดีมายังพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดมหาสารคามทุกท่าน ขออัญเชิญอำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของท่านตลอดจนพระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้โปรดบันดาลความสุขความสมปรารถนาและกำลังใจแด่ทุกท่านขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงมีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็งเพื่อที่พวกเราจะได้ร่วมกันสร้างสรรค์บรรดาสิ่งดีงามให้มาเกิดแก่บ้านเมืองของเราต่อไปสวัสดีปีใหม่ครับ